สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by G2 นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าณจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนเส้นหลักเลยค่ะ ที่เข้าตัวอำเภอลับแลนะคะ แล้วก็มุ่งสู่จังหวัดตัวเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นเหนือนะคะ ก็คือจะไปทางน้ำตกแม่พูล จุดสังเกตของที่ดินแปลงที่เราจะนำเสนอกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับตรงข้ามนะคะ ทางเข้าวัดท้องลับแลค่ะ ก็อยู่ติดกับคลองนาโปร่งเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่ารถค่อนข้างนะคะ วุ่นวายแล้วก็ใกล้ตลาดมากๆเลยค่ะ วิ่งกลับไปก็เข้าตลาดลับแลแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมดนะคะ 50 ตารางวาค่ะเอกสารนะคะเป็นโฉนดนส4คุดแดงเลขที่ 43298 นะคะ ก็สำหรับแปลงนี้นะคะ ขายยกแปลงอยู่ที่ 300,000 บาทค่ะ ค่าโอนนะคะ เป็นของผู้ซื้อ บรรยากาศต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็คือด้านหน้าติดถนนนะคะ ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็มีไม้ใหญ่นะคะ อยู่ในแปลงด้วย หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ 11 เมตรค่ะ ลึกเข้าไปด้านในนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านซ้ายนะคะ ที่ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ หน้ากว้างมีความยาวเข้าไปจนถึงตัวคลองนาโป่งนะคะ อยู่ที่ 18 เมตรค่ะ ด้านขวานะคะ จะติดกับกำแพงของเพื่อนบ้าน มีความยาวอยู่ที่ 15 เมตรค่ะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ มีความกว้างตั้งแต่ซ้ายและขวานะคะ อยู่ที่ประมาณ 11 เมตร ลักษณะของแปลงจะมีความต่ำกว่าถนนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 เมตร เป็นพื้นที่ลาดต่ำลงไปค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็นพื้นที่เสมอกันทั้งแปลงเลย มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ด้านหน้าจะมีมะขามใหญ่อยู่ 1 ต้น แนวเขตนะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านได้แจ้งว่าแนวนะคะ โดยประมาณด้านซ้ายนะที่เห็นอยู่อะค่ะ ประมาณสักต้นไม้ต้นนี้นะคะ ส่วนด้านหลังมีแนวหลักเขตอยู่ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณในแปลงก่อนนะคะ ว่ามีต้นมะม่วงใหญ่นะ มะขาม แล้วก็มะปรางนะคะ แล้วก็มีต้นลำไยด้วย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปโดยที่ไม่มีการสต็อปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อเดินเข้ามา ด้านซ้ายจะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนด้านขวาจะเป็นของเราค่ะ พื้นที่บริเวณนี้จะมีการถมเอาไว้ แต่ก็ยังต่ำกว่าถนน สำหรับหลักเขตนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้คือแนวหลักหมุดนะคะ ส่วนที่อยู่ข้างหลังจะเป็นพื้นที่งอกที่ไปยังตัวคลองนะคะ คลองข้างหลังเรียกว่าคลองนาโป่งนะคะ แนวนะคะด้านขวามือจะเป็นแนวที่ชัดเพราะติดกำแพงของเพื่อนบ้าน บรรยากาศก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ บรรยากาศดีถนนนะคะ การจราจรค่อนข้างพลุกพล่านมากๆ เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวตลาด ส่วนด้านหลังนะคะ แนวนี้จะเป็นพื้นที่งอกด้านหลัง ก็จะมีห้องน้ำเก่า1ห้องนะคะ แล้วก็บริเวณนี้เลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่ มันจะมีเหมือนเป็นคันค่ะ เดินเข้ามาด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ ตามแนวนี้ข้างหลังนะคะจะเป็นคลองเขาเรียกว่าคลองนาโปร่งเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย แนวก็จะเป็นแนวเหมือนแนวทิวบ้านใครบ้านมันนะคะ หลังแปลงใครหลังแปลงมัน อันนี้ค่ะ อันนี้คือบริเวณ แล้วก็ถ้าเล็งโดยประมาณนี้นะคะ เรายืนกันประมาณนี้ นะคะ แนวนะคะ ยิงไปด้านหน้าไปหาต้นอะไรนะหรือต้นเหลืองๆดอกเหลืองๆอ่ะเรียกไม่เป็นนะคะ นี่แหละค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ 50 ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดนส.4 คุดแดงนะคะ อยู่ที่ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดน้ำ ขายเพียงแค่ 300,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าโอนเป็นของผู้ซื้อค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อฝ่ายขายได้ที่เบอร์ 0623941698 แล้วก็เบอร์ 0625416224 นะคะ บริษัทเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เองไม่ได้เป็นนายหน้านะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ